พุธตุ๊ดโทร
อ๋อนี่ ถ้าเจอตัวเองตอนอายุ15ถ้าเกิดเจอตัวเองนะสมมติว่าเจอไปเจอตัวเองแต่ไปเจอแบบตอนอายุ15ฉันอยากจะบอกอะไรกับตัวเองเริ่มที่ตุ้ยตุ้ยก่อน
ครับ อืม
ตอน15ตอนนั้นตอน15ก็ประมาณอะไรว่ามอะไรวะ
มสาม
มสาม
มสามประมาณมสาม
อืม
ฉันอยากจะมีอะไรอยากไปบอกเธอตอนนั้นสมมติว่าย้อนกลับไปบอกตัวเองตอน15
เอาจริงๆเลยนะถ้าเกิดได้บอกจริงๆเลยนะก็ ขอเลือกไม่บอก เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมันถ้าเราได้บอกกล่าวอะไรมันเราจะไม่ใช่คนคนนี้
อืม
ในปัจจุบัน
แล้วเราอาจจะไปหาวิธีการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่เออเออเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะประสบการณ์ของคนเราอ่ะในช่วงวัยรุ่นมันก็สำคัญพี่ท็อปถ้าเรา
เออ
ไปบอกกล่าวหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือมันไม่ดีแต่แค่บอกว่าบางครั้งเนี่ยคนเรามันก็ต้องใช้ชีวิตเพราะว่าถ้าเกิดการบอกเนี่ยพ่อแม่เราก็บอกอยู่แล้วอัน
อืม
อืม
นั้นดีอันนั้นไม่ดีอันนี้ดีอันนี้เธออย่าทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้นะตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีใครเชื่อใครนอกจากตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
ก็เลยเลือกที่จะตัวเองจะไม่บอกละกันเพราะว่าถ้าเกิดเรา อยากให้คนคนนั้นเนี่ยได้ใช้ชีวิตได้เจอได้แก้ปัญหาได้มีประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง
อืม ก็ให้เขาดำเนินการของเขาไป
ต่อมาได้เดินออกมา
อ๋อก็
เออ
เออ
คือจะไม่บอก
ก็เลยไม่บอกก็เฝ้าดูไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกที่จะไม่บอก
เออ
แต่ถ้าเอาแบบในมุมขำๆสนุกสนุกแบบตลกตลกอะไรเงี้ย
อืม
หรือแบบมุมแบบว่าไม่จริงจังเลยอยากบอกอะไรหรืออยากให้ข้อมูลอะไรเขา
เออ ก็คงจะให้ทำในสิ่งที่อยากทำเลยอย่างเช่นว่าเธอชอบคนนี้เธออะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาเลยอยากแซบอยากอะไรก็บอกเขาเลยพี่ท็อป
เออ ก็เต็มที่ไป
อ๋อเหรอ
ก็เต็มที่ไปเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตอนนั้นเราก็จะไม่กล้าเราก็กระมิดกระเมียนนั่งพับเพียบนั่งอะไรอย่างนี้อยู่ไง
เลย อ่า
อ่
ช่ว
อ่าอ่า
า
งมต้น
ช่วงนั้นมต้น
ช่วงมต้น
ใช
เออ่ อะไรอย่างงี้ว่าสังคมมันก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนเท่าทุกวันนี้ไง
ใช่
เออเพราะตอนนี้ถ้าเกิดเราเห็นว่าสังคมมันเปิดแบบนี้แล้วตอนนั้นเราก็น่าจะ
อ๋อ น่าจะ
เปรี้ยวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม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 
เออ
นี่ขนาดยังไม่เปรี้ยวนะ
อืม ครับ
เออ
ฉันเห็นรูปนางตอนเป็นชีลีดเดอร์ดรัมเมเยอร์อะไรของนางเนี่ย
<laughs>
นะเป็นปอมปอมอะไรของนางเนี่ย
เออเออ
นะ
เออ
แล้วพี่ท็อปล่ะ
ได้ อะไรนะ
ถ้าเกิดย้อนกลับไปแล้วเจอตัวเองตอนอายุ15
15มสามเหรอมย่อมสาม จะบอกอะไรกับตัวเองเหรอ ก็อาจจะอยากจะบอกว่าเออเหมือนว่าอยากจะให้บอกว่าให้เตรียมใจเรื่องราวของแบบว่าความรักอะไรเงี้ยคือบอกว่า
เออ
คือเตรียมใจเรื่องการผิดหวัง
อืมอืม
เออ
คือจริงๆนะพูดตรงๆว่าพี่ท็อปเนี่ยคือ
อืม
มีความผิดหวังแบบ sad กับความรักมาประสบการณ์อ่ะไม่ค่อยดีกันละกันคือ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือจะแบบว่า จะโดนหลอกบ้าง ไปรักคนที่เขามีเจ้าของบ้างไม่สมหวังบ้างใดๆใดๆใดๆมาตั้งแต่มีแฟนคนแรกมา
อืม
อืม
จนนะครับจนสุดท้ายอ่ะคือรู้สึกว่า หัวใจมันชาชินนะแล้วก็ท้ายที่สุดคือ
อืม
ฉันไม่อยากมีความรักแล้วอยากความรักของฉันคือการซื้อเลย
อื
เออ
มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเนี่ยแหละ
ม
ครับ
เออไปซื้อเลยคือต่อไปนี่คือ
อืม
โอเคฉันไม่รักอะไรละฉันก็ซื้อฉันอยากซื้อเอาตังค์ฟาดฟาดฟาดอย่างนี้
อืม อืมอืม
เออ
ใดๆเลยตอนนั้นก็เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง
เออ
อืม
เงินเท่านั้น
เงินเท่านั้นเออเออ
<laughs>
<laughs> เงินเท่านั้นที่ตอบโจทย์
เออ
ใช่ถูกต้องจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็คือมีความ moment แบบนี้เลยแล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะ
อืม
อืม
เที่ยวเที่ยวทุก ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ ทุกศุกร์เสาร์เลยเออเดี๋ยวบางทีพฤหัสด้วยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเออเที่ยวแล้วก็แบบว่าเหมือนว่าใช้เงิน
อืม อืม
ใช้เงินใช้เงินใช้เงินซื้อเลย
เออ
อืม
คืออย่าแบบว่าโอ๊ยเจอรักจริงเหรออะไรเงี้ยเออไม่มี
อ่า อืม
ไม่มี
ตอนนั้นนะตอนนั้นอยากจะแต่ว่ามันก็มีความ sad แบบหลายหลายเหตุการณ์มากกับประสบการณ์ความรัก
อืม
อืม
เออคือไปรักคนที่เขาไม่รักเราแบบหรือใดๆอะไรเงี้ยเยอะ
อืม
เยอะจนแบบว่า รักแท้ไม่มีในโลกละ
อืม
เออ
เออใดๆอะไรยศอ่ะ
ถ้าไปเจอเหรอถ้าแบบในมุมแบบ
ตอน 15ก็มสามอ่ะ
จริงจริงจังจริงจังหน่อยก็คงแบบว่า บอกให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่อ่ะ
อืม
ก็ตอนนั้นยังไม่เต็มที่เหรอตอน15ตอนนั้นยังไม่เต็มที่
คือ ยังตอนนั้นยังตอนนั้นยังคือมันยังมีความแบบ
อืม
เรายังไม่สุดอ่ะ
อืมอืม
คือ มันในไม่ว่าในมุมของความรักเองก็ยังแบบไม่ค่อยกล้า
อ่า
อืม
ในมุมของการที่จะไป
เป็นหนุ่มเขินเป็นหนุ่ม
อืม
เออ
เขิน
อืมอืม
เที่ยวเล่นกับเพื่อนมันก็ยังไม่ได้สุดขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่อยากทำอีกหลายอย่างเยอะมาก
อืม อืม
อ๋อ
ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆทำไมเราคิดมานั่งนั่งตอนนี้ว่าทำไมตอนนั้นเรา
ไม่ทำ
ไม่กล้าทำวะ ไม่
อืม
อ๋อ
กล้าไปเล่นไม่กล้าไปลุยไม่กล้าไปแบบในสิ่งที่ใจมันต้องการอยากทำอะไรเงี้ย
อืม
อะไรทำไมไม่กล้าล่ะ
เฮ้ยมันมีหลายเหตุการณ์ไงคือแบบว่าคือตอนเด็กๆอะยศเป็นสาย adventure อยู่แล้วสายลุยอะ
อืมอืม
เออก็นั่นน่ะสิ
ยศเออมันเป็นแบบคือค่อนข้างจะกล้าในหลายๆเรื่องแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบว่าเอ้ย เรายังไม่สามารถไปทำได้เพราะว่าโอเคเดี๋ยวด้วยครอบครัวเป็นห่วงหรือว่าไปไม่ได้เพราะว่าเพื่อนตอนนี้มันห้ามไว้นู่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
คือเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันอันตรายขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ว่าพอด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่าง
อืม
ก็เลยไม่ได้ทำ
มัน ก็เลยไม่ได้ทำ
โอ้
เออหรือบางทีเราแบบว่ายังหาข้อมูลได้ไม่เยอะปุ๊บเราก็เออช่างมันละกันยังไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราคงได้ทำ
อืมอืม อืมอ
เออมัน
อ๋อคิ
ืม
ก็ปล่อยผ่านไปห้รือแบบบางทีอย่างเงี้ยเราชอบสาวคนหนึ่งเราก็ไม่กล้าที่จะไปบอกเขาว่าเรา
ดแบบนี
อืมอืม
ชอบเขาอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าเราย้อนกลับไปได้ตอนนั้นเราเจอเราตอน15ก็เลยบอกว่าอยากทำอะไรทำเลย
อืม
อยากชอบใคร อยากบอกรักใครบอกไปเลย
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
เต็มที่ก็ผิดหวัง
อืม
ผิดเออมันก็มีแค่นี้ไม่สมหวังก็ผิดหวัง
อ่า อ่า
อืมอืม
อยากลุยลุยเต็มที่อยากจะแบบเรียนต่อยมวยไปเรียนเลยไม่ต้องมานั่งเกรงไม่ต้องมานั่งนู่นนี่คือ
อืม อืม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 
อยากทำอะไรทำเลยเต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยเออจะ
อ๋ออย่าไป
อืม
ได้แบบว่าไม่ต้องมานั่งนึกเสียใจทีหลังว่าทำไมวันนั้นเราไม่ทำวะ
อืม
เราไม่น่าผัดวันประกันพรุ่งเลย
อ่า
เสียดายเวลาเนาะอืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ถ้าเอาแต่แบบมุมขำๆนะก็คงอยากจะไปบอกว่าเนี่ย
อ่า
ทุกวันที่16กับวันที่1ของแต่ละเดือนเนี่ยมันออกอันนี้อันนี้อันนี้นะเออ
เออรวยแล้วเนอะเออ
จะได้ซื้อเตรียมรอไว้เลย
ใช่
เออ
พุธตุ๊ดโทร